บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสองเดือนกรกฎาคมในหัวข้อเรื่อง บาปที่ถูกเปิดเผย และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบสอง ข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่นะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบสองข้อสิบสามถึงข้อสิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จบเรื่องแล้วได้ฟังกันทั้งสิ้นแล้ว จงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์เพราะนี่แหละเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวง ด้วยว่าพระเจ้าจะทรงเอาการงานทุกประการเข้าสู่การพิพากษาพร้อมด้วยสิ่งเร้นลับทุกอย่าง ไม่ว่าดีหรือชั่ว คุณผู้ฟังครับ ในสองข้อสุดท้ายของพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สิบสองนั้น ได้กล่าวสรุปพระธรรมบทนี้ว่า ผู้ที่อยู่ในวัยชรานั้น จะถูกตรวจสอบอย่างเคร่งครัด พระธรรมสองข้อนี้ยังเป็นบทสรุปของหนังสือปัญญาจารย์ทั้งเล่ม นะครับปัญญาจารย์อาจจะเป็นหนังสือเล่มที่น่าหดหู่ที่สุดในพระคัมภีร์รองจากบทเพลงคร่ำครวญ ทั้งในบทแรกและบทสุดท้าย ผู้เขียนบอกกับเราว่าสารพัดก็อนิจจังนะครับเนื้อหาส่วนใหญ่ในทั้งสิบสองบทคือการพิจารณาถึงความเปล่าประโยชน์ของทุกสิ่งที่เราทำเพื่อพยายามค้นหาความหมายและเหตุผล แต่เมื่อเราพิจารณาดูอย่างละเอียด ก็จะเห็นว่าผู้เขียนได้พบกับความหมายแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่ท่านบันทึกไว้ว่าจงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์นะครับเพราะจะมีการพิพากษาเกิดขึ้น อย่าลืมว่าปัญญาจารย์กำลังเขียนจากมุมมองของชีวิตนี้เท่านั้น เมื่อท่านยอมรับถึงการมีชีวิตหลังความตาย ท่านจึงได้พบกับจุดมุ่งหมายและความพึงพอใจในที่สุดนะครับ คุณผู้ฟังครับ โจรคนหนึ่งได้บุกเข้าไปในร้านซ่อมโทรศัพท์ แล้วก็ทุบกระจกตู้โชว์ และเริ่มหยิบโทรศัพท์ใส่กระเป๋า เขาพยายามที่จะปกปิดตัวตนจากกล้องวงจรปิดโดยใช้กล่องกระดาษครอบศีรษะ แต่ในขณะที่เขากำลังลักทรัพย์อยู่นั้นกล่องใบนั้นเอียงแล้วก็หลุดเผยให้เห็นโฉมหน้าของเขา และไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าของร้านก็เห็นภาพการปล้นจากกล้องวิดีโอจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันทีตำรวจก็จับกุมคนร้ายได้ที่นอกร้านซึ่งอยู่ใกล้กัน คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของโจรผู้นี้เตือนเราว่าบาปที่ซ่อนอยู่ทุกอย่าง จะถูกเปิดเผยออกมาในวันหนึ่ง คุณผู้ฟังครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่จะพยายามปิดซ่อนความผิดบาปของตัวเอง แต่ปัญญาจารย์บอกกับเราว่าเราควรรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะสิ่งที่เร้นลับทุกอย่างไม่อาจที่จะรอดพ้นสายพระเนตรอันชอบธรรม และคำตัดสินที่ยุติธรรมของพระองค์ได้ ผู้เขียนได้บอกว่าจงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เพราะนี่แหละเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวงนะครับ แม้แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ซึ่งพระบัญญัติสิบประการห้ามไว้ ก็ไม่อาจรอดพ้นการประเมินของพระองค์ไปได้ พระองค์จะทรงนำ ทุกการกระทำเข้าสู่การพิพากษาไม่ว่าจะดีหรือชั่วนะครับแต่เพราะพระคุณของพระองค์ บาปของเราจึงได้รับการอภัยโดยทางพระเยซูและการเสียสละของพระองค์เพื่อเรา คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเกิดสำนึกและก็น้อมรับพระบัญญัติของพระเจ้า สิ่งนี้จะนำไปสู่ความเคารพยำเกรงพระองค์และการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นขอให้เรานำความบาปของเรามาสารภาพต่อพระองค์และสัมผัสหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและการให้อภัย ของพระองค์อีกครั้ง และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะรักษาความยำเกรงพระเจ้าไว้ได้อย่างไร และ คุณจะทำสิ่งใดเพื่อสำนึกหรือว่าตระหนักถึงพระบัญญัติของพระองค์ในวันนี้และก็สัปดาห์นี้บ้าง และมาถึงช่วงเวลาที่เราจะสงบใจ และก็ร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอกลับใจจากความบาป ที่ซ่อนเร้นอยู่ และขอทรงโปรดทอดพระเนตรข้าพระองค์ ด้วยความเมตตา และช่วยข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์แสดงถึงการ สำนึกและการกลับใจใหม่อย่างแท้จริง จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
องค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานชีวิตจิตวิญญาณแก่ข้า เพื่อดำเนินชีวิตใน โลกา ให้เป็นไปตามพระทัย องค์พระผู้เป็นเจ้า มอบวันเวลาเดือนปีนี้แก่ข้า เพื่อใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ตลอดเวลาที่หายใจ ขอองค์พระเยซูช่วยให้ข้าได้ล่วงรู้ เส้นทางของชีวิตยาวนานเพียงใด เพื่อมองเห็นชีวิตไม่เที่ยงแท้อย่างไร ขอโปรดให้เข้าใจความจริง วันเวลาชีวิตยาวสองสามฝ่ามือ ชั่วชีวิตไม่มีวันเวลามากมาย ทุกคนดำเนินไปแค่เพียงลมหายใจ เมื่อถึงวันเวลาทุกคนต้องกลับไป ชีวิตหมด เวลา พระเจ้าเรียกหามนุษย์ทุกคนกลับไป วิญญาณชีวิตของทุก ชั้นชน ต้องรายงานตนต่อองค์พระเจ้า พระทรงนำการงาน ทุกการกระทำเข้าสู่การพิพากษา ชีวิตมนุษย์ทั่วทั้งโลกา ไม่ว่าจะดีหรือเลว ขอองค์พระเยซูช่วยให้ข้าได้ล่วงรู้ เส้นทางของชีวิตยาวนานเพียงใด เพื่อมองเห็นชีวิตไม่เที่ยงแท้อย่างไร ขอโปรดให้เข้าใจความจริง วันเวลาชีวิตยาวสองสามฝ่ามือ ชั่วชีวิตไม่มีวันเวลามากมาย ทุกคนดำเนินไปแค่เพียงลมหายใจ เมื่อถึงวันเวลาทุกคนต้องกลับไป ชีวิตหมด เวลา พระเจ้าเรียกหามนุษย์ทุกคนกลับไป วิญญาณชีวิตของทุก ชั้นชน ต้องรายงานตนต่อองค์พระเจ้า พระทรงนำการงาน ทุกการกระทำเข้าสู่การพิพากษา ชีวิตมนุษย์ทั่วทั้งโลกา ไม่ว่าจะดีหรือเลว หน้าที่มนุษย์ทุกคน จงยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า หน้าที่มนุษย์ทุกคน จงยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า